Patch สามจุดสอง ครึ่งหลัง Yae Childe Thoma Heizou Layla ตัวละครในตู้รอบนี้จะเป็นยังไงเรามาฟังรีวิวฉบับรีบไปเลยดีกว่า เลล่าน้องโล่ธาตุน้ำแข็งตัวนี้เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องมาก รู้แค่ว่าน้องเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ Yae ตัวละคร off-field DPS ธาตุไฟฟ้าที่ร่ายรำยาวนานเหลือเกิน
具現化直
การรำนานของ Yae นั้นเป็นข้อเสียหลักที่ใช้เวลาในสนามนานเกินไป แต่ถึงจะรำนานเนี่ย Yae ก็ยังเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่ง
具現化せ律令。
นี่คือตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้าที่สามารถนำไปเล่นในทีม Quicken ได้ดีมากๆ แต่ถึง Yae จะเป็นตัวละครที่ดีเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนที่จะกดตัวละครนี้ควรจะรู้ไว้ นั่นก็คือข้อเสียต่างๆ จะพูดว่าข้อเสียมันก็ไม่ถูก เรียกว่าข้อด้อยหรือจุดอ่อนแล้วกัน ผมแนะนำว่าไปดูคลิป Yae อื่นๆของผมเพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้จำไว้ว่าคลิป Yae บางคลิปของผมนั้นทำก่อนที่ธาตุไม้จะเข้าธาตุไม้นั้นมาทำให้ Yae มีทีมที่ดีขึ้นระดับหนึ่งเลย หลังจากเรารู้ข้อด้อยต่างๆของ Yae แล้วเราสามารถรับข้อด้อยพวกนั้นได้แล้วเนี่ย Yae ก็อาจจะเป็นตัวละครหนึ่งที่เหมาะกับเราก็ได้ Childe on field DPS Enabler ตัวละครที่สามารถทำ damage หมูได้ดีมากๆ อีกทั้งนี่คือตัวละครที่แปะธาตุน้ำในสนามได้เยอะที่สุดในเกม นี่คือตัวละครที่เด่นดังในทีม International Childe เบเนตเซียงหลิงคาสฮะ ทีมที่ในทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นทีมที่เทพอยู่ Childe คือตัวละครน้ำที่ดีมากๆตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวละครเนี้ยจะดีก็ต่อเมื่อเราพร้อมจะเรียนรู้เท่านั้น ด้วยวิธีการทำงานของสกิล E ที่ได้ใช้มันนานเกินไปเนี่ย cooldown มันก็จะนานเกินไปเช่นกัน และไม่ใช่แค่ cooldown แต่ทีมต่างๆของ Childe นั้นเป็นทีมที่เราต้องเรียนรู้การสลับตัวที่ถูกต้องถึงจะเล่นมันออกมาได้ดี Childe ไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะกับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้แบบรัวปุ่มเท่าไหร่นักแต่สำหรับใครที่พร้อมจะเรียนรู้ rotation เนี่ยนี่คืออีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆเลยโทมะตัวละครโล่ธาตุไฟ ตัวละครที่เกือบไร้ประโยชน์สมัยเมื่อก่อน แต่ก็ยังดีที่ตอนนี้ธาตุไม้ก็เข้ามาช่วยตัวละครไว้อีกแล้ว โทมะนั่นคือตัวละครที่โล่ก็ไม่ได้แข็งมาก damage ก็ไม่ดีแปะธาตุก็แย่ แต่ตอนเนี้ยโทมะคือตัวละครที่ถ้าเราชอบพี่แกจริงๆ เราสามารถนำโทมะไปทำทีมเบอร์เจียนที่ให้โทมะเป็นคน trigger มาเฟืองได้ หลังนาฮิดะเข้ามาเนี่ยนี่ก็เป็นทีมที่ดีระดับหนึ่งเลย แต่นอกเหนือจากทีมเบอร์เจียนนั้นพรีโทมะก็แทบจะไม่มีหน้าที่อะไรดีๆเลยเฮโซ on field DPS driver ที่มีความสามารถในการ support buff damage ด้วยความที่เป็นตัวละครลมที่ใส่ ซี วี วี ได้เฮโซเป็นตัวละครที่มีแอนิเมชันโจมตีสุด cool แต่ก็น่าเศร้าที่นี่คือตัวละครที่เป็นเวอร์ชันต่ำกว่าของซูโครสในแทบทุกสถานการณ์ความสามารถในการเป็น driver หรือ on field support ไม่ได้ดีกว่าซูโครสแต่อย่างใด buff ก็น้อยกว่าแถมรวบได้น้อยกว่าอีก เราสามารถนำเฮโซไปเล่นเป็น DPS ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าด้วยความที่เป็นตัว สี่ ดาวเนี่ย damage ของพี่แกก็ไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ก็อย่าลืมถึงผมจะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน downgrade ของซูโครสมันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครนี้กากซูโครสเป็นตัวละครเทพ การที่แย่กว่าซูโครสก็ยังทำให้เฮโซเป็นตัวละครที่ดีอยู่ดี ถ้าใครยังไม่มีตัวลม ห้า ดาวเนี่ยเฮโซก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ใช้แทนได้ดีระดับหนึ่งเลย โดยรวมแล้วตัวนี้ก็โอเค ไม่ได้ดีเวอร์วังและก็ไม่ได้แย่ ใครจะกดหากันก็ขอให้ไม่หลุดเลยกันนะจ๊ะ ก่อนจากไปก็อย่าลืมว่าอยากกดตามหาตัวสี่ดาว แล้วก็ไม่ว่าตัววุฒมันจะโอเคแค่ไหนเนี่ยก็อยากกดตู้ไปในเกมเชียนี่เลยหมดเวลาของผมแล้วทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด sub กันด้วย ผมไปแล้วจ้ะ